Here's your bundle of wood if you will take some.
You sure?
Yes. You see how much I have.
เขาให้ฟรีครับ พายุเข้านะครับ พังเสียหายหมดเลยครับ ออนนิ่งผม
ทีเจ get up get up.
ปลุกมาชั่วโมงนึงแล้วค่ะ ยังไม่ตื่นเลย ตื่นยัง ว่างเปล่า ไปไหนอะ
What's up ทุกคน เราสองคน TJND ปี 2020 เราได้ซื้อรถตู้ และเปลี่ยนให้มันเป็นรถบ้าน เพื่ออาศัย เดินทาง ทำงาน และท่องเที่ยวทั่วอเมริกา การเดินทางของเราสองคนจะเป็นยังไง ติดตามกันได้เลยครับ ไปซื้อไม้มาแล้วครับ คืนนี้จะได้มีที่ผิงไฟ เพราะคิดว่ามันต้องหนาวแน่นอน ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ เขาเรียกว่า Schoodic Campground ครับ เป็น campground ที่คนรีวิวดีมากนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ออฟฟิศเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปลงทะเบียนก่อนครับ
จองมากี่บาท
60 บาท ตอนนี้เดี๋ยวรอเขาเรียกอยู่นะครับ
So what's the most popular trail?
Most popular trail is either going to be Sundew, which is relatively flat for 3/4 mile. Yep. And then this trail right here, which is 2 miles round trip from Blueberry Hill.
Campsite เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของทาง hiking กับทาง trail ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราจะไป trail กันครับ เราจะไปเดินผจญภัยกันนะครับ แล้วก็ใน campsite นะครับเขาให้แปะของเราเนี่ยอยู่ A15 ใช่ไหมครับ check out เนี่ยตอน 10 โมงเช้า เราต้องแปะไว้ตรง driver side นะครับ ให้เขามองเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็บัตรตรงนี้เนี่ยคือบัตร National Park ของเรา เราก็ต้องแขวนไว้ด้านหน้าครับ ให้เขาเห็น
แต่เรื่องสนุกของทริปนี้ก็คือรู้สึกว่าเรามาแบบไม่รู้อะไรเลยเนาะพี่
ไม่รู้เลย
คือเราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรดี
เราไม่เคย plan อะไรเลย
คือ campground ที่เนี่ยรีวิวแบบดังมากค่ะ คือทั้งใน YouTube ทั้งในทุกอย่างก็เลยแบบก็จองเลยไม่โดยไม่ได้คิดอะไรเลยอะ
You spin around, you spin around, you laugh to yourself, and I see you shine.
อันนี้ที่เราค่ะ
Rest in your head, in my Arms. You sing.
สบายแล้วครับวันนี้ก็ได้อาบน้ำอุ่นอีก2วัน ใครไม่เป็นคนรักรถไม่เข้าใจหรอกครับว่ารถเรามันเป็นอย่างเงี้ยมันเสียใจขนาดไหน แต่ก็ชีวิตมันก็ต้องไปต่อครับ อย่างน้อยมันก็ยังใช้ได้
Feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
ทาสิวอันเล็กๆอันใหญ่ๆ
I've been alone for what seems like forever. I try to hold it together, but I'm losing my grip.
มันเกรียมกรอบๆนะ
I need someone who can make me feel better. Wrap me up in a sweater, treat my pain with a kiss. Then suddenly you are here
18,000แล้วว่ะ อ๋อทีที่เจ็ด
inside my head everywhere. Where did you come from? I wonder.
เสร็จแล้วค่ะ เส้นหมี่ราดหน้า
ไหน
ของพี่จานใหญ่สีน้ำเงิน แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูกับพริกป่น
นี่ครับ น่ากินมากนะครับ เป็นมื้อแรกหลังจากที่ตื่นนอนตอนตี 4ครับ
ได้กินแล้ว
คนไทยครับ ยัง
อุ้ย
ไงก็ต้องกินพริกป่น
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ทำราดหน้าเอง
อร่อย อร่อย
ดูอะไรอ่ะ
ดูอาจารย์นุ้ย ถ้าใครรู้จักอาจารย์นุ้ยนะครับ ฝากบอกด้วยนะครับว่าผมเนี่ย FC มากเลยครับ
ตู้เย็นเป็นไรอ่ะ น้ำแข็ง
น้ำแข็งมันเยอะ น้ำแข็งมันเยอะ มันใส่ของลำบากก็เลยจะมาเคลียร์ตู้เย็นหน่อย เนี่ยดูดิ ตอนเด็กๆใช่
เอามาใส่เฮลซ์บลูบอยได้ไหมอ่ะ
ตอนเด็กๆ เคยมีใครกินน้ำแข็งตู้เย็นบ้าง ผมเคยนะ ดีท้องไม่เสีย เดี๋ยวผมจะผิงไฟนะครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้มันเย็นครับ แล้วก็การผิงไฟ การจุดไฟตรงนี้มันก็ไล่ยุงไล่แมลงแถวนี้ด้วยครับ น่าจะจุดได้สักประมาณไม่เกินชั่วโมงนึงก็หมดแล้ว ไฟแช็กหมดว่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวจุดไฟครับ บางวันเราก็นอนสบายครับ บางวันเราก็นอนแบบริมถนนบ้างอะไรบ้างก็เป็นการสร้างสีสันให้กับชีวิตนะครับ ถ้าที่ไหนจองได้ก็นอนที่ไหนจองไม่ได้ก็หาที่นอนข้างทางครับ แต่วันนี้ก็สบายครับ เพราะว่าเรานอนที่แคมป์กราวด์
ตื่นแล้วเหรอ ตื่นซะเที่ยงเลย
ตื่นแล้วครับ เมื่อเช้าเนี่ยตอน6โมงเช้าพายุเข้านะครับ ออนนิ่งหรือว่าผ้าใบกันสาดที่ติดไว้กับรถผมเนี่ยก็พัง คือขนาดเรามัดดีแล้วนะ แต่ลมมันแรงจริงนะครับ พายุชื่อว่าพายุไอด้าเข้า ขนาดนิวยอร์กเนี่ยน้ำยังท่วมเละเทะเลยครับ เราออกจากรถไม่ได้ด้วยเพราะว่าฝนตกหนัก ตอนนี้อุณหภูมิ 16 องศา
วันนี้อยากกินอะไร
กินอะไรก็ได้เซ็งเต็นท์พัง
เดี๋ยววันนี้กินเกี๊ยวนะ
กินได้อะไรก็ได้หิว
ทำง่ายๆ
อืม
มา1 ชั่วโมงเศษ
เสร็จแล้วค่ะ
Thank you.
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถ
พังเสียหายหมดเลยครับ ออนนิ่งผม หลังจากที่อยู่ในรถมาทั้งวันนะครับ เรากำลังจะออกไปซื้อฟืนครับ เพื่อมาจุดกองไฟต่ออีกวันหนึ่ง
อยู่แต่ในรถวันนี้ นั่งตัดคลิปนะคะ ตั้งแต่6 โมงเช้า ตื่นตั้งแต่6 โมง
เวอร์
เอ้า ตื่นตั้งแต่6 โมงเพราะมันเสียงดังมาก ฝนตกแบบหลังคามันปึ้ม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 ทีเจนี่ถ้าไม่ปลุกไม่ตื่นนะคะ
ไม่แน่ใจว่าซื้อไม้ที่ไหนอ่ะอ๋อใช่มันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับ ที่เป็นเหมือนกับบ้านของพนักงานแล้วเขาขายไม้ มันมีทุก campground เลย
เฮ้ย รถ host มันเท่ว่ะ รถ host อร่อยอะ
Hi,
Hey, how are you?
I want to buy the log. How much?
Those are actually ours. If you need some, you can take some. But yeah, those are actually ours.
Oh, okay.
Oh, not for sale?
It's not for sales.
If you want some, though, you can have some.
Thank you so much. I thought it for sales.
Yeah.
I thought like the host selling the wood.
Not here. Yeah.
Okay, thank you so much.
Oh, no, you're fine. Here's your bundle of wood if you want to take some. You sure? Yes. You see how much I have.
รถคันนี้นะครับเขามีท่อเหมือนกับว่า drain ของเสียนะครับ เทขี้จากในห้องน้ำข้างหลังเนี่ยลงท่อนั้นด้วยครับ ก็จะเป็นแบบ full system เลยนะครับสำหรับรถRV นะครับ แล้วก็ต่อน้ำ full time ตลอดเวลาเขาอยู่เหมือนบ้านเลยครับ แล้วก็นี่เมื่อกี้เดินมาดูไม้ ตอนแรกคิดว่าเขาขายครับ เขาให้ฟรีครับ เขาบอกเขามีเยอะมาก เขาเลยแชร์ให้เราได้ฟรีนะครับ ประทับใจอ่ะ
แต่เอาจริงๆ หลาย ๆ ที่ปกติคือเขาขายนะ
ปกติเขาขายอย่างนี้ก็ประมาณ 4-5 ดอลลาร์ครับ ก็เป็นเรื่องดีๆในอเมริกาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เย้ my friend หนักเหรอ
โอ้ยไม้นี่หนักกว่าเยอะเลย
คือเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแบบพี่ทีเจแบบ ไม่แข็งแรงเลยอะค่ะ ของหนัก ๆ ก็ต้องให้นุดีเป็นคนยกเนาะ คือบางทีก็อยากจะมีแบบ มีสามีแบบแมนๆแข็งแรงแข็งแรงอะค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาวิ่งก็ <laughs> เหมือนกระดูกมันจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆนะคะท่านผู้ชม <laughs> ช้ามากเลยอะ ไม่แข็งแรงเลยอะค่ะ
จะไปไหนจ๊ะ
เทฉี่พี่ไปเทไหมล่ะ
อ๋อ นี่หาเรื่องเหรอ นี่จุดไฟยังไม่ติดเลยเนี่ย
ถ่านไฟเก่ามันร้อน
พี่เบิร์ด บ๊ายบาย ก๊อกก๊อกก๊อก ไปผิงไฟกัน
เดี๋ยวเขาทำงานอีกแป๊บนึงค่ะ ขอ10 นาที ดูพี่เบาคนนี้
<laughs>
เร่อมาก
ตอนนี้นะครับ เราเข้ามาในรถแล้วหลังจากที่ไฟดับ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่เราเดินทางต่อแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าฟาไปเป็น1วันครับ เพราะอากาศไม่ดีก็ได้แค่ผิงไฟนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
เช้าแล้วลูกพี่ยังไม่ตื่นเลยค่ะ เดี๋ยวไปปลุกลูกพี่กัน ทีเจ get up get up 5 นาทีหลายรอบแล้วนะ
ขอโทษทีจับเวลาเลย
ทีเจ 5 นาทีแล้ว
โอเค
ปลุกมาชั่วโมงนึงแล้วค่ะ ยังไม่ตื่นเลย ตื่นยัง ที่เห็นเมื่อกี้เป็นรถเจ้าหน้าที่นะคะ
ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเช็คเอาท์นะครับ จากที่พักเนี่ย แฟนผมบอกว่ามันมีรูทเดินสวยมาก แล้วก็ถ้าไม่เดินวันนี้เนี่ยไม่รู้จะมีโอกาสเมื่อไหร่ ที่จะกลับมารัฐ Maine มาที่ Schoodic นะครับ พร้อมยัง
ตื่นสาย
Morning ไปไหน
ไปไฮค่ะ แต่ตอนนี้กำลังกังวลว่าจะกลับมาเช็คเอาท์ไม่ทันนะคะ เพราะว่าพี่ทีเจตื่นสายมาก จริงๆจะออกมาเดินตั้งแต่ตี 5ค่ะ ตอนนี้8 โมงแล้ว
ผมไม่ได้ตื่นสายนะครับ ผมตื่นปกติ เพราะตอนนี้มัน7 โมงเช้าเอง
เฮ้ย ก็นัดกันแล้วอ่ะ7 โมงเช้าอะไรนี่8 โมง
7 โมง 8 โมง พอๆกันอะ
นี่คือต้นคริสต์มาสนะคะ จับแล้วมันแห้งๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ภูเก็ตมีไหม
ไม่มีอ่ะ ใครอยู่ภูเก็ตแล้วส่งอาโป้กับสีขาวมาให้กินหน่อยนะคะ คิดถึงมาก
เนี่ยเราอยู่ที่ Schoodic Campground ใช่ไหมครับ เราอาจจะเดินไปBunker Harbor นะครับ หรือไม่ก็ Winter Harbor
นี่จะให้ดูนะคะ อาคาเดียเนี่ย มันประกอบด้วย นี่ ตอนนั้นเราเมื่อคืนก่อนเรานอนอยู่ตรงนี้ค่ะ แถวๆนี้ แล้วก็ที่ขึ้นไปดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นก็ตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยเราขับเข้าเมนแลนด์แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือยังเป็นส่วนหนึ่งของ Acadia National Park
ฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะไป Winter Harbor นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเราจะไป Bunker Harbor ครับ
When we wake, hear the birds and see the sun.
อากาศดีมากครับ ตอนที่เราถ่ายเนี่ยคือ 1 วันหลัง
Side by side, our fears are
จากที่พายุไอดาเข้าอเมริกานะครับ
Oh, the good times just begun.
ตรง campground นี่คือธรรมชาติมาก คือเหมือนเราจริงๆ คือเรานอนอยู่ในป่าเลยนะคะ มีหมี มีมูส อาศัยอยู่ในเนี้ย Amazing กับการที่เขาจัดการป่ามากเลยค่ะ คือให้คนประชาชนได้มาท่องเที่ยวด้วย แต่ก็ยังรักษาธรรมชาติไว้อย่างดีค่ะ
With you and I, the future is bright.
สบายตัว
You and I, we got it. We don't need no.
ทำได้กี่รอบ
ทำไม่ได้
ทำได้ไหม
ตอนเด็กเรียนที่ไหน เด็กเรียนที่ไหน ตอนเด็กเรียนที่ไหน
ดาราสมุทรภูเก็ต ว่างเปล่า ไปไหนอะ
<laughs> เขาเรียกว่าสู่ทางเวิงว้างอันไกลโพ้น ออกมาแล้วมึงพากูไปไหนเนี่ย
เพราะทางนี้จริงๆมันเป็นทางจักรยานนะคะ มันไม่ใช่ทางเดิน
ใช่แต่เดี๋ยวขากลับเราจะเข้าไปเดินทางเทรลครับ
มีคนทิ้งกระป๋องอ่ะ
เดี๋ยวเก็บไปทิ้งให้เขา
ใส่ไม่ได้อะค่ะ
มันก็ต้องวางไว้ให้เขา
Bear Saver
ใช่
คือถังเนี้ยออกแบบมา เอามาดูตรงนี้นะคะ ยี่ห้อ Bear Saver คือเหมือนออกแบบมา คือออกแบบมาไม่ให้หมีมันคุ้ยได้อะค่ะ เวลาคุณแคมปิ้งอะห้ามวางอาหารไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าหมีเนี่ย ถ้ามันออกมาทีนึงแล้วเนี่ย มันจะออกมาตลอด ก็คือจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นที่เขามาแคมปิ้งต่อไปอะค่ะ
I look out across the water.
ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในทางเดินเทรลแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็อากาศชื้นใช้ได้เลยครับ แต่ว่าอากาศสดชื่นเนี่ยครับในทางเดินเทรลในอเมริกาเนี่ยถ้าเห็นนะครับตรงต้นไม้เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์สีฟ้านะครับ เพื่อให้รู้ว่าเราเดินแล้วเราไม่หลงครับเนี่ยเราก็เดินออกมาเรื่อยๆแล้ว อีกสักพักหนึ่งน่าจะเดินออกไปตรงทางเดินปกติแล้วครับ
Why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise.
ครับตอนนี้ก็ เดินกลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีบออกไปแล้วครับ เพราะว่ามา late ไปประมาณ 20 นาทีครับ เขาให้เช็คเอาท์ 10 โมงเช้าตอนนี้เนี่ย10 โมง 20 แล้วครับ โอ้ยเหนื่อยมากเลยครับ เมื่อกี้เนี่ยเช็คเอาท์นะครับ เติมน้ำทุกอย่างเรียบร้อย ยังไปไม่ถึงตรง Bunker Harbor เลยครับ ก็ต้องรีบกลับมาก่อน แต่ก็ได้ระยะทางครับ เมื่อกี้ได้มาประมาณ 10 กิโลนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปBurberry Hill นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีทาง trail ที่สวยมาก แล้วมันไต่ไปถึงยอดเขาเลยครับ ประมาณ 3-4 กิโลครับ ก็เสร็จจากตอนเช้า 10 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะไปทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไป hiking ต่อครับ เราก็เช็คเอาท์เติมน้ำนะครับ แล้วก็ออกมาอีกจุดหนึ่งครับ ชื่อว่า Blueberry Hill นี่ทำอะไรให้กินเนี่ย
เอาของเหลือให้กินมีแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แล้วก็จะต้มราเมง
ว้าว ได้กินราเมงแล้วครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ราเมงเหรอ
พี่กินแกงกะหรี่หนูกินราเมง
อ้าว แบ่งกันกินสิ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราทานข้าวเที่ยงเสร็จ เดี๋ยวเดินอีก loop หนึ่งครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปละ
Wanna be free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit.
ตอนนี้เนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ route trail อีก route หนึ่งครับ ระยะทางกี่กิโลนะ
3 โล
ตรงนี้นะครับ ถ้ายังเห็นสีฟ้าอยู่เนี่ย ก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับ
I don't wanna go to sleep.
ก็พอเราเดินมาจนถึงระดับหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทางเดินไป แต่มันมีป้ายครับว่า please stay on trail แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นทางอันตรายครับ
อากาศดีมาก
Things will never be the same, I know. My heart sings the lonely road we go.
ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเรียกว่าเกือบสูงสุดของเขานี้แล้วนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเราเห็นทะเลเต็มไปหมดเลย แล้วก็แดดออกนะครับ แต่อุณหภูมิแล้วก็ลมดีมาก
นี่มันแหลมพรหมเทพนี่นะ
ถ้าเด็กยุค 90 อย่างผมนะครับ เราขึ้นมาบน
These things just never goes my way.
เนินที่สูงที่สุดของภูเขานะผมจะต้องตะโกนว่า
My foolish heart is never resting.
เหินฟ้า
This is something that is hard to find.
ถอยไปนิดนึงจะถ่ายรูปให้
โอ้ยยังไงมันสุดแล้ว
ฟ้าสวยมากครับถอยไปอีก19สวยเลยเร็วยังไม่ถ่ายเลย ไม่สำเร็จครับ
Very happy. Happy dirty dog.
พักกินน้ำ
เฮ้ยเหลือเผื่อด้วย
โอเค มันยวบยังไงเนี่ยดูดิ
นี่ มันแบบ เอ๊ะ
Dream up a world of pirates. Climb the
เหนื่อยไหม
เริ่มเหนื่อยแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าโดนหลอกไปเดินเยอะเลยค่ะ
เมื่อเช้าเดินไป10 กิโลครับ
Fine, don't worry. Go back out to sea, sail home, sweet.
ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยมาครึ่งทางแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินลงแล้วครับ
Go to get all clean up and put away.
ไปทำไมไม่เดินทางนี้เรา
เจ็บอ่ะ
คลิปไหนนะครับ ที่แฟนผมเนี่ยไม่ล้มนะครับ ถือว่ามาไม่ถึงรัฐนั้นครับ เมื่อเช้าเนี่ย10 กิโล ตอนนี้4 กิโล วันนี้เนี่ยเดินทางกันไป14 กิโลครับ เดินเท้าสุดยอดไหม
รถอยู่นู่น
<laughs> ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ
เจอกันอีกทีที่นิวยอร์กซิตี้นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ